สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD 31 จะมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ ห้า พิศวาส ละครที่จับเอานางเอกตัวแม่อย่างนุ่นวรนุชมาประกบคู่กับพระเอกป้องณวัฒน์อีกครั้งเป็นเรื่องที่สาม หลังจากที่เคยเจอกันมาแล้วสองเรื่อง ในเรื่องค่าของคนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็อีสารวีช่วงโชติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องนี้สาวนุ่นต้องมาพลิกบทบาทเป็นคุณอุบล ผีสาวเฝ้าสมบัติ ผู้มีความอาฆาตแค้นต่อพระเอก แต่ก็มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดินเกิด เรื่องนี้สาวนุ่นได้โชว์ฝีมือดราม่าและก็พลังทางการแสดงสุดฤทธิ์ครับ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นตัวเต็งในการเข้าชิงรางวัลทุกเวที แข่งกันกับเจ้าแม่นาคีของช่องสามเลยละครับ พิศวาสสามารถทำเรตติ้งได้สูงที่สุดไปจนถึง ห้าจุดสาม กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็ครองสถิติเป็นแชมป์ละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD 31 ได้ไปจนถึง สอง ปีเลยละครับ อันดับที่สี่ มงกุฎดอกหญ้า ละครแนวเพลงลูกทุ่งที่ได้พระเอกปีโป้ณัชพันธ์มาประกบคู่กับนางเอกเซียงเซียงพรสวง รวมด้วยนักร้องขวัญใจคนไทยอย่างต่ายอรทัย ที่ควงคู่มากับคู่จิ้นอย่างไผ่พงศธร แน่นอนครับผม ละครเพลงลูกทุ่ง แถมยังได้นักร้องลูกทุ่งมาร้องอย่างมืออาชีพ ก็ไม่แปลกที่จะทำให้เรื่องนี้เรตติ้งพุ่งไปจนถึง ห้าจุดสี่ กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยครับ อันดับที่สาม เสียงเอื้อนสะเทือนดาว ละครที่ช่องวันดันพอยชลวิทย์ขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ประกบคู่กับนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงใส ไข่มุกรุ่งรัตน์ ที่มาโชว์ฝีไม้ลายมือร้องเล่นเต้นเอื้อนให้มันสะเทือนถึงดวงดาว ผสมกับความดราม่าของละครเพลงที่ทำเรตติ้งได้ดีอยู่แล้ว ก็สามารถทำเรตติ้งพุ่งไปจนถึง ห้าจุดห้า กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เลยครับ อันดับที่สอง นางฟ้าลำแคน หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับการดึงสาวไข่มุกรุ่งรัตน์มาร่วมงานในเรื่องที่แล้ว เรื่องนี้ก็ขอดึงเธอมาเรียกเรตติ้งอีกครั้ง โดยการประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม อย่างทอยปฐมพงศ์ที่ขอข้ามฟากมาร่วมงานกับช่องวันเป็นครั้งแรก และยังสมทบด้วยนักแสดงนักร้องลูกทุ่งอีกคับคั่ง ผสมความดราม่าเพิ่มเข้าไปอีก ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ทำให้นางฟ้าลำแคนทำเรตติ้งพุ่งสูงไปจนถึง หกจุดสาม กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยครับ อันดับที่หนึ่ง เมีย สองพันสิบแปด ละครที่จับเอานักแสดงตัวแม่ของช่องอย่างบีน้ำทิพย์มาประกบคู่กับพระเอกตัวพ่อของช่องอย่างป้องณวัฒน์ รวมด้วยฟิล์มธนภัทรและมารีเบรินเนอร์ ที่ขอมาพลิกบทบาทสุดแซ่บโดยการเป็นเมียน้อยพี่สาวตัวเอง เรื่องนี้บอกเลยว่าบทเข้มข้นมากๆครับผม นักแสดงก็เอาอยู่จริงๆกับบทบาทของตัวเอง เรื่องนี้บอกเลยว่ากระแสทางโซเชียลและกระแสออนไลน์นี่คือดังกระหึ่มจริงๆ ไปไหนก็มีแต่คนพูดถึง เรตติ้งก็ปังชนิดที่สูสีกับช่องใหญ่ได้สบายเลยครับผม เรียกได้ว่าหลังจากที่นางเอกของเรานะครับผมสลัดลุคออกมาจากการรับบทนางถูกกระทำนางอ่อนแอ ขึ้นมาเป็นสาวเปรี้ยวสาวเอาคืนนะครับผม ก็ทำให้เรื่องนี้เรตติ้งพุ่งจากหนึ่งกว่าๆในตอนแรก พุ่งสูงไปจนถึง หกจุดสี่ ในตอนจบ กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของช่องวัน แล้วก็ขึ้นแท่นเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่องวัน รวมระยะเวลามาก็ครองแชมป์มาจนจะครบ สาม ปีแล้วครับ ครับ และนี่ก็เป็น ห้า อันดับละครที่มีเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD สามสิบเอ็ด มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ แล้วก่อนจากกันวันนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ